สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับมื้อนี้เอาก้อยกุ้งใส่บักกอกนะครับมาฝากพี่น้องนี่ ใส่บักกอกล้วนๆเลยพี่น้อง บักกอกกำลังสุก กุ้งกะ บ่เต้นแล้วพี่น้อง <laughs> บ่เต้นเนาะพี่น้องเอามากินนำกันครับนี่ส้มผักเสี้ยน ผักแพ้ว ผักสวนนองมา ตอนนั้นพี่น้องอยู่ข้างบ้านพี่น้องครับมื้อนี้ อัน <laughs> ฝนตกพี่น้อง <laughs> ฝนตกครับไปใส่บ่ได้เลยครับ เนาะ สิดังซอแซซอแซเนี่ยตอนตั้งกล้องที่แรกมันยังบ่ตกบัดนี้ตั้งกล้องแล้วตกครับพี่น้องครับมามาพี่น้องมา <laughs> ตกกับปล่อยมันตกไปเนาะ สูตรใส่บักกอกมันก็สิซ่าๆเนี่ยพี่น้อง ใส่บักกอกมันสิแข็งๆพี่น้อง คนที่แรกมันก็เต้นอยู่ คนไปคนมา บ่เต้นพี่น้อง นัวดีครับพี่น้องเอ้ย ได้กุ้งมาแล้วก็ เฮ้บึม ใส่หม้อแล้วพี่น้อง คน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  ผงนัวน้ำปลาใช่ไหม แข็งกับข้างหลังไหลบ่พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเองนะครับพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนเนี่ย ซื้อเพิ่นมาครับ เพิ่นขาย ขีดละ10 บาท เบิดถ้วยนี่30 บาทครับ ก้มหน้าก้มหลังเนาะมันก้มหาอย่างได้พี่น้อง เบิ่งลังเทียบ่เปิดไมค์ครับ <laughs> ลังเทียบ่เปิดไมค์พี่น้อง งุ้มง่วงงุ้มง่วงอยู่ผู้เดียวลังเทียก็ได้ <laughs> เรียกกับฝ้าวพี่น้องครับฝ้าว งามบ่ทันงานพี่น้อง พี่น้องว่า กากวางกินไปกินไปเดี๋ยวจะยิ้ม <laughs> เป็นคนอารมณ์ประมาณนี้แหละพี่น้อง สอนเยาวชน สอนทหาร สอนคณะฝึกกะเป็นทั้งที่แล้วครับ น้ำบวกกะลิกเนาะพี่น้อง นัวดีครับน้อง ถ้ามันบักนาวบักกอกกาควงก็มักบักกอกแล้ว โอ้ใส่พริก ขี้หนูเข้าไปน้ำเนี่ย จักตัก ถือคำละจักตอนบวกพริกก็ได้คือจัง <laughs> เผ็ดดีแท้บุ <laughs> เหลือแต่บักกอกน้อง นัวดีครับ แซ่บก็ จ่ากวางว่าแซ่บก็บักนาวครับพี่น้อง ปีหนึ่งเนาะจังสิได้กินทีหนึ่งบักกอก เอาพี่น้องครับ ก้อยกุ้งใส่บักกอกกับส้มผักเสี้ยน <laughs> แล้วก็ผักแพ้วบ่ค่อยได้กินปานใดผักสะนองมาพี่น้องช่วงนี้เพิ่นออกดูมั้ง ไปตลาดยามใดก็เห็นยามนั้นพี่น้องครับ ฝนตกหยุดแล้วพี่น้องแสงเข้าคักบ่เนาะพี่น้องเอ้ย จ่ากวางเฮ็ดคลิป ลางเทื่อคันมีภารกิจ 2 มื้อ 3 มื้อจ่ากวางเฮ็ดเผื่อไว้ 3 มื้อหรือ 2 มื้อลางเทื่อก็ 1 มื้อ เนาะคันจังใดบ่ทันคันมื้อนี้ มื้อนี้จ่ากวางเฮ็ดมื้อต่อมื้อพี่น้อง เนาะมื้อต่อมื้อบางเทื่อยามลงคลิปลงหยังมันก็สิ ช้าไปเนี่ยอาจสิบ่ตรงเวลาไปเนี่ยแล้วก็คอมเมนต์หนึ่งพี่น้องว่า จ่ากวางคารมดีไปแต่เมียหลายว่าซั่น อันจ่ากวางมีเมียผู้เดียวเด้อพี่น้อง แล้วก็มีลูกสาวผู้หนึ่ง <laughs> มีผู้เดียวนะครับอยู่นำกันมาตั้งแต่แรกๆผมครับพี่น้องตั้งแต่จ่ากวางบ่ได้เป็นทหารสาวลุงนะครับ18 19 ปีแล้วมั้งพี่น้องตั้งแต่อยู่นำกันมาเท่าทุกมื้อนี่แหละครับพี่น้องครับ <laughs> มีผู้เดียวนะพี่น้องผู้คอมเมนต์มา <laughs> นอกแต่ว่าสไตล์จ่ากวางเป็นจังซี่พี่น้องครับ เป็นคนมักม่วนนะครับมักม่วนมักร้องเพลง นะครับแล้วก็มีความสนุกในการสอนน้องๆทหารบ่เครียดผ่อนคลายนะครับผู้ใดเห็นก็ยิ้มหัวเราะนะครับเนาะจังบ่เครียดเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์กำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ จ่ากวางเจ้ากับข้าวกับน้ำแบบใดอีกมาฝากพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องสวัสดีครับ